สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่งหยัง มาเบิ่งผักติ้วฝรั่งพี่น้องเนี่ย บางคนก็ว่าผักติ้วฝรั่งมันเป็นส้มๆ นัวๆ คนก็ว่าหยังก็คือหญ้าส้มฝรั่ง เพราะว่าภาษา นี่ดอกมัน <coughs> ภาษานอร์เวย์เขาเจ้าเรียกว่า surgras เนาะ ก็คือหญ้าส้มนั่นแหละพี่น้อง นั่นน่ะ เอาไปใส่แกงเห็ด ต้มเห็ด ต้มปลา แกงปลานะแซ่บพี่น้องเอ้ย ต้มเนื้อหมู่นั่น ต้มแซ่บก็แซ่บ เพียงแต่ว่าเวลาเฮาใส่ไปแล้วนั่น เพิ่นจะแบบยุบเร็วเด้พี่น้อง แค่ 1 นาทียุบแล้วสีนี่ก็จะเปลี่ยนเร็ว สีบ่งามนะแหม สีออกเป็นน้ำตาล บ่เป็นตาแซ่บเนาะ แต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยมันงามคือหยัง มันถืกแดดถืกหยัง ที่ของเพิ่น ที่ของญาติอยู่ใกล้ๆ กัน มาถ่ายเบิ่งหลายอีหลีนี่ เพราะว่าแม่มาสิฟ้าวถ่ายให้เบิ่งเพราะหยัง ซื้อปลามาแต่วันศุกร์ สิต้มส้ม สิใส่อันนี้แหละ สิใส่อันผักติ้วฝรั่งหญ้าส้มนี่ล่ะ และอีกอย่างแม่มาฟ้าวถ่าย เพราะว่าเพิ่นกำลังสิเริ่มตัด เห็นบ่ ตัดหอนเพิ่นสิตัดถิ่มแล้ว แม่มาก็เลยฟ้าวถ่าย เพราะว่าหม่องของเพิ่นนี่หลายแฮง หม่องของแม่เอมาก็มี เพราะว่าของแม่เอมาอาจจะเป็นพันธุ์น้อยนะแม่พี่น้อง มันจะเป็นคล้ายๆ เป็นเครือๆ น้อยหนึ่ง แต่อันนี้พันธุ์ใหญ่พันธุ์งาม แต่ว่าส้มนี่แม่เอมาว่าแซ่บคือกันเด้อจ้ะ เนี่ย แม่นเบิดพุ้น แม่นเบิดพุ้น บ่ตายเบื่อเด้อพี่น้อง แม่เอมากินทุกปี คิดว่ามันเฮ็ดอย่างอื่นกินบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง มีแต่ใส่ต้มยำ ใส่แกงเห็ดแกงหยัง เห็นบ่ ส้มอำลำ นี่ดอกมัน บ่มีหมาเด้ออยู่เด้อ หลังบ้านคุณหมาเขาเจ้าอยู่หลังบ้าน บ่มียอหมา ดอกมันก็แซ่บ ใบมันก็แซ่บ ส้ม แต่ว่าดอก ใบมันน่ะจะส้มกว่าดอกเด้อ แม่มาจะถอนให้เบิ่ง ถอนบ่ได้ก็เสียมมาขุดให้เบิ่ง มันยังบ่ทันได้มีดอก เห็นบ่ นี่ต้มปลานิลมื้อนี้ มากินปลานิลนำกันเด้อ นี่ขึ้นนำป่านำหยังพี่น้อง นำข้างทางมันกัน บ่อึดพุ้น เด็กน้อยนักเรียนก็กินเด้ นี่เวลาออกย่างเล่นคุณครูก็ หญ้าส้ม หญ้าส้ม มาเด็กน้อยมันก็กินแหละ มันก็ส้มกินได้ ฝรั่งก็กิน กินเล่นๆ นะ เขาบ่ได้มากินเป็นแบบใส่หลายๆ ต้มหลายๆ คือเฮาเด้พี่น้อง ใส่แทนใบบักขามอ่อนเลยเด้อ แต่ว่าอาจจะบ่ส้มส่ำใบบักขามอ่อน เฮาอาจจะใส่หลายๆ เพิ่มขึ้นได้ไหม แม่เอมาใส่เทื่อม โอ้ย บักหลายพุ้นเลยพี่น้อง เพราะว่าแม่เอมามักกิน มักกินผักเนาะ ดอกมันก็งามเด้ งามคือแม่เอมาแหละ กำลังเป็นสาวส่ำน้อย อุยุอุยุอยู่ แม่เอมาสิพาไปเบิ่งแบบพันธุ์น้อยที่เป็นเครือแล้วอยู่พุ้น อยู่สวนแม่เอมาพุ้น อันนี้บ่แม่นเด้อ สะออนดอกไม้หน้าบ้านก็เลยถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> อยู่ไสล่ะบักอันใบผักติ้วฝรั่งน้อยมึงน่ะ อีเข็มสิว่านะ หุ่นกำลังสิบานเด้อดอก สิพาไปเบิ่งผักติ้วน้อย หลายพี่น้องเอ้ย บ่อึดผักติ้วน้อย แม่เอมม่าก็ถอนถิ่มแน่ แล้วก็เอาไว้นำแน่ รสชาติแม่ว่า แม่เอมม่าคิดว่าส้มคือกันนั่นแหละ เนาะ เนี่ยทางนี้แม่เอมม่าถอนถิ่ม เพราะว่าเอาไว้แต่ดอกไม้เด้อ เนี่ยพี่น้อง แม่นเบิดเนี่ย เห็นบ่ เด้ อันนี้แม่เอมม่าว่าพันธุ์น้อย เดี๋ยวแม่เอมม่าก็บ่ได้ลองสังเกตซิมเบิ่งว่าอันใดส้มกว่ากันเนาะ แต่ว่าก็เคยกินทั้งสองพี่น้อง แม่เอมม่าคิดว่าต้นน้อยนี่ส้มกว่าเด้อจ้ะพี่น้อง เปรี้ยวกว่ากันเห็นไหม เด้ พันธุ์น้อยนี่เห็นบ่ ความใหญ่เพิ่นนี่ก็สิส่ำนี่แหละนะ อาจจะงามกว่านี้น้อยหนึ่ง หากบ่ใหญ่หลาย แม่เอมม่าว่ามีสองชนิด เนี่ย คันบ่อันนี้ลางเทื่อมันจะเกิดเป็นเครือ เป็นเครือขึ้นนะพี่น้อง เป็นเครือติดกันเลยนะ อันนี้แม่เอมม่าถอนออกแน่ อยากให้ต้นไม้ขึ้น ทั้งอยากได้ผัก ทั้งอยากได้หญ้าส้ม ผักติ้วส้มไว้กินพี่น้องเอ้ย นี่เขาถอนทิ้ง เนี่ยแม่เอมม่าสิเฮ็ดจังซี่ แล้วก็ตัดตัดตัดตัวนี้ออกพี่น้อง ก็ใส่เบิดอันเลย โอ้ย ว่ามากก็อยากข้าวแฮงพี่น้อง มันต้มปลานิลมื้อแลงนี่ แม่นเบิด เพราะว่านี่บ่ค่อยหลาย เพราะว่าแม่เอมม่าเอาออกแน่แล้วจ้ะพี่น้อง ว่ามันหงำอะ รู้จักไหม มันหงำดอกไม้ค่อยอะ เนี่ยหม่องนึง ทั้งดอกไม้ทั้งหญ้าขึ้นประดับกันพี่น้อง <laughs> บอกเลย มันสิอยากเป็นเครือ บ่แม่นเครือเถาวัลย์เด้ มันอยากเป็นเครือออกๆ เลยแม่ อันมันเป็นเครือก็บ่เห็นนะพี่น้อง อันนี้เบิ่งเฮือนไอ้น้อยมันเห็นก็เป็นเครือเด้ เครือน้อยๆ เนี่ยแม่ เลื้อไปกับดิน บ่แม่นเครือเลื้อไปกับต้นหญ้าข้างบนเนี่ย เลื้อไปกับดินซื่อๆ นั่นล่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดอันนั้นเป็นกินเด้อ ต้มปลานิลเป็นกินเด้อพี่น้อง เนี่ย เอาเสียมมาขุดเอา นี่ งามคัก สิไปใส่ต้มปลานิลนี่แหละ นั่นน่ะ ส่ำเพียงเข่าพู้นแหล้ว แม่สิ เอมม่าจะไปผสมกันเด้อ กับพันธุ์น้อยอยู่หน้าบ้านแม่เอมม่าน่ะ ต้นใหญ่กับต้นน้อย ไปผสมกัน นี่ล่ะ สะออนเนาะพี่น้อง ดอกมันบ่ค่อยส้มปานใดว่า แต่ว่ามันสวย เอาไปใส่ก่อนเนาะ ดอกมันก็ได้ แม่เอ็มม่าจะไปเอาอีกอยู่เด้อ อันนี้ขุดให้เจ้าเบิ่งซื่อๆ จ้ะ ว่าขุดประมาณนี้ แม่เอ็มม่าก็จะไปเอามาเพิ่มอยู่ เพราะว่าส่ำนี้มันบ่ส้มสำหรับแม่เอ็มม่า แม่เอ็มม่าอยากได้อีก เนี่ย เจ้าเห็นบ่พันธุ์น้อยน่ะเด้ เนี่ย เป็นดอกเลยเด้นี่ บ่แม่นบ่ทันได้ใหญ่เด้ มีเขียวขนาดพุ้นน่ะ เป็นดอกแล้วนี่ พันธุ์น้อย สังเกตเด้อพี่น้อง แตกต่างกันบ่ เนี่ย ผักติ้วฝรั่ง หญ้าส้ม อันใหญ่ อันนี้อันน้อยนี่ แม่เอ็มม่าจะลกให้เบิ่ง โอ้ย ไปขุดสองต้นนึงก็เซาแหบๆ พี่น้องเอ้ย แม่เอ็มม่าก็ได้ หน้าหนาว มันก็ยุบลงไปพี่น้อง หน้าฮ้อนก็ขึ้นมาอีกให้คนได้กิน เอาไว้ใส่ ห้าวๆ คือลูกกาคือว่าอะไรดอก คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เลยนะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้แม่เอ็มม่า คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าใหม่ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย น้องเอ้ย ต้มปลาแล้วแล้ว แม่เอ็มม่าบ่ได้ใส่น้ำบักนาว บ่ได้ใส่น้ำบักขามเด้อ โอ้ เนี่ย เพราะว่าอันนี้มันเปรี้ยวแล้ว อันนี้ชนิดอันพันธุ์น้อยเด้อจ้ะ เนี่ย พันธุ์น้อย ที่มีดอก อันนี้พันธุ์ใหญ่นี่ก็มีดอกคือกัน ปลานิล ปลานิลมีตัวเดียวพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ อันบ่แน่คันน้ำต้มมันเหลือ แม่เอ็มม่าก็จะเอาปลาทูมาต้มนะ แม่เอ็มม่านี่ ที่จริงนะสิใส่หลายกว่านี้อยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ แต่ว่าย้านลูกว่ามันส้มแฮง ก็คือให้ลูกกินแล้ว แล้วแม่เอ็มม่าจะใส่ใหม่ ใส่กะล้างเลยเด้อพี่น้อง ว่ามีโตทากน้อยทากหยัง ข้าวเหนียว โอ้ย เดี๋ยวให้หนูอันนี้ก่อน ปลานิลมีตัวเดียว ตัวไม่ใหญ่ คนบ่ได้เนาะ ย้านมันคาวพี่น้อง นะ โอ้ย มันคนไม่ได้หรอก เนี่ย เละไปแล้ว นี่แหละจ้ะ เห็นบ่ มันจะยุบเร็วๆ เด้อพี่น้อง แค่ 1 นาที บ่แม่นยุบ หมายถึงว่าสีมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วนะมะ นั่นล่ะพี่น้อง ไปหากินข้าวกินน้ำกันแล้ว บัดนี้อยากแฮงแล้ว ลืมใส่เขือเทศ